สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ควานจ่อยกับหนูรัตนะคะ แม่ควานกับพ่อควานนะคะ ก็จะมาทำการพ่นยานะคะ ให้กับสาวน้อยร้อยลีลาของเรานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้พ่อควานของเรานะคะ ก็กำลัง
เอา
เอาน้ำนะคะ ล้างทำความสะอาดที่งวงของน้องนะคะ
นี่นะครับ
ในส่วนที่เป็นเนื้องอกนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ
ให้ซูมมา อ๋อ
นี่นะคะ ตรงที่งวงของน้องนะคะ เป็นเนื้องอกนะคะ ทุกคนค่ะ
ให้กำลังใจป๋อมแปมด้วยนะครับ ให้หายไวๆครับผม
นี่นะคะ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะ
แล้วก็จะมีตรง
นี่นะครับ
ผนังนะคะ นี่นะคะ
มาลูกเข้า เอา
น้องน้อง
เลย
แบบเหมือนกลัวๆนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อกับแม่จะทำความสะอาด แล้วก็พ่นยาให้หนูจะได้หายไวๆนะคะ คนเก่งนะ
เอาลูกเอาน้องต้าเอามาถือ เดี๋ยวให้น้องต้านะครับ
เดี๋ยวให้ผู้ช่วยนะคะ ถือกล้องให้นะคะ
เป็นกลุ่มใหญ่ตัว
เพราะว่าเดี๋ยวแม่ควานรัตนะคะ จะเป็นคุณหมอจำเป็นนะคะ ในการพ่นยาให้น้องป๋อมแปมนะคะ
อ่ามาดูใกล้ๆเลยน้องต้า เอา เอาเอาลูกไม่เจ็บไม่เจ็บลูก
เอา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 
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวอีกฝั่ง
เอาลูกเอา
ไก่เค็มเราก็จะพ่นยาใส่แบบนี้นะคะ
เอา
ทุกคนค่ะ
เอา
ต่อไปก็
เอาลูกเอา
แป๊บแป๊บแป๊บนึงลูกเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้หายเร็วๆลูก
มานี่มานี่มานี่ เอาเอา เอา เอาจีอาเจียงอาเจียงจีน่าฮะเอา ไม่เจ็บไม่เจ็บลูกฮะ
ได้ได้นะ ไปเขาใจเย็นกันจะเข้า เดี๋ยวค้างเดี๋ยวมึง ไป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 กันใจเย็น
เอาลูกเอา เดี๋ยวลูก
อ้าวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้กินกล้วยลูกให้กินกล้วยเดี๋ยวแม่ให้กินกล้วยใจเย็น
มานี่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 เอามานี่เดี๋ยวหมดแล้ว แอม ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เดี๋ยวจะได้หายไวๆลูก
อ่ะพอยาหมดแล้ว มานี่ลูก เอามานี่ นี่นะครับผม ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว
นี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการพ่นยาฉีดยาใส่
น้องตา วานเอามันแก้วมาให้น้องหน่อย
ตรงเนื้องอกนะคะ ทุกคนค่ะ น้องป๋อมแปมของเราเก่งไหมคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยของเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรานะครับจะเอา มันแก้วนะครับผม
เดี๋ยวจะให้รางวัลปลอบใจน้องนะคะ แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง โหโยกใหญ่เลยนะคะ อ่า คนเก่งของแม่ จริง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  โอ้เก่งจังเลย สาวน้อยของแม่เก่งที่สุดเลยลูก มีงอแงนิดหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่า เขาเห็นเข็มนะคะทุกคนค่ะ ก็อาจจะ
เทใส่เลยคน
นี่นะคะ ให้รางวัลปลอบใจนะคะ กินผลไม้นะคะ อ่าพ่อควานเอากล้วยให้ให้กินเลยค่ะ
ยังให้ไม่ได้ครับผม เพราะว่าถ้า ให้สองสิ่งพร้อมกันนะครับ น้องจะไม่ยอมกินมันแก้วนะครับผม เราต้องให้มันแก้วน้องก่อนนะครับ
ให้อาหารบำรุงด้วยนะคะทุกคนค่ะ ส่วนในกล้วยนั้นใส่ยาไปด้วยไหมคะ
ใส่ครับผม ใส่ แต่เราต้องไป เอายาก่อนนะครับ
อ่าพ่นยาเสร็จแล้วเราก็ใส่ยาในกล้วยด้วยนะคะทุกคนค่ะ เพื่อที่จะรักษางวงของน้องนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก ขอเสียงหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยขอเสียงหน่อยค่ะ โห เงียบเลยนะคะ <laughs> แม่อย่ากวนใจหนูสิคะ ให้รางวัลปลอบใจหนูแล้วก็ให้หนูกินก่อน มีมองนะคะ มีมองนะคะ กลัว เห็นถือหลอดยานะคะ ทุกคนค่ะ ตรงรอยที่ฉีดยานะคะ ก็ยังบวมอยู่นะคะ เดี๋ยวจะได้ต้มน้ำประคบนะคะ วันที่ฉีดยาวันนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นรอยบวมอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ จะต้องต้มน้ำนะคะ มาประคบ แล้วก็ทายานวดนะคะ ลดอาการบวมนะคะ โอ้โห ดูเขากินนะคะทุกคนค่ะ
เราจะกินแบบ ผู้ดีมากนะค่อยๆกิน
ดูแววตานะคะ แบบหูนี่กระดิกพรึบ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 
ฮะ เดี๋ยวแล้วครับ
วานแล้วจ้า
ว่าแล้วแล้วครับ
อันนี้ก็จะใส่ยานะคะ
ครับผม นี่จะเป็นยาบำรุงนะครับกับแคลเซียมนะครับผม
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยค่ะ นี่นะคะ ใส่ยา
ถ้าเป็นช้างตัวที่เขารู้จักยานะครับ เขาจะไม่ยอมกิน ลูกที่เราใส่ยานะครับถึงเราจะแฝง ใส่ไปเพื่อ ไม่ให้เขาเห็นแล้วนะครับแต่เขาก็ได้กินเนี่ยเขาก็รู้แล้วเขาแค่เอาจมูกอะสัมผัสสัมผัสอะเขาก็รู้แล้วนะครับ
อย่างเช่นน้องป๋อมแปมของเรานะคะ ถ้าจะถือยาแบบดุมดุมดุมเข้าไปเลยนะคะ ไม่มีทางค่ะว่าน้องจะกินให้นะคะ
ปอมแปมนี่ถือว่าเขายังกินยาให้เนี่ยแต่มันมีเชือกอื่นนะครับที่ควาญจ่อยเคยสัมผัสนะครับยิ่งยากกว่านั้นอีกครับผม ปอมแปมลูก เราถึงว่า
อ่าพ่อให้รางวัลลูกพ่อให้รางวัลค่ะคนเก่ง
ถึงว่า
นี่นะคะ ดูนะคะลีลานะคะ
ถึงว่า
เห็นเข็มฉีดยาเหมือนจะรู้นะคะ ว่าจะเอายาให้กินนะคะ ทุกคนค่ะ
สวยเสียงดัง ดังดังไม่พอ โอเค เรียบร้อยครับผม
เสร็จแล้วนะคะ อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหม กินกล้วยอร่อยไหมคะ
อร่อยครับผม
กระพือหูพรึบพรึบพรึบเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
ค่อยกินลูกค่อยกิน กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ
ตอนที่สมัยแม่ควานเรียนนะคะ ทุกคนค่ะ แม่ควาน แบบ ความใฝ่ฝันนะคะ อยากจับเข็มฉีดยานะคะ อยากเป็นพยาบาลมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ได้เป็นนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องมาเป็นนางพยาบาลเป็นหมอให้ลูกสาวตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะ มาดำรงตำแหน่งแม่ควานนะคะ มาเป็นคุณหมอจำเป็นนะคะ คอยดูแลรักษาลูกตัวเองนะคะ
ส่วนตรงที่บวมนี่นะครับ รอยที่คุณหมอนะครับ น่าจะฉีดยา ฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะนะครับ ถ้าฉีดยาที่มัน เป็นยา มีความหนืดนะครับ ทุกคนครับ มันจะทำให้ น้องนะครับ จะมีอาการตรงนี้นะครับ หรือตรงฉีดที่ไม่ว่าตำแหน่งไหนที่คุณหมอฉีดนะครับ จะเกิดอาการบวมนะครับ แต่ เราจะดูอาการไปก่อนว่าพรุ่งนี้จะลดไหมนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ลดเราอาจจะ ต้มน้ำประคบนะครับผม
พรุ่งนี้เช้านะคะ เราก็จะต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ใช้ผ้ามาชุบนะคะนวด
ใช่ครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ช่วงเช้าก็อาจจะเป็นช่วงเย็นนะครับผม
เบาๆ เพราะว่า นวดเช้าๆกับนวดช่วงเย็นๆนะคะ มันจะทำให้ระบบกล้ามเนื้อ คลายตัวที่สุดนะคะ
เราก็จะช่วยประคบให้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ที่ เอฟ ซี ใจดีนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ช่องพังใบเฟิร์นนะครับ ให้น้องๆนะครับ ไม่ควรได้ยินไหม
อ่า เสียงดังขึ้นอีกนิดนึงค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่อุดหนุนนะครับผม อาหาร อร่อยอร่อยนะครับ ให้น้องช้างได้รับประทานกันนะครับผม นี่ก็จะนำมาฝากน้องป๋อมแปม มีทั้งมันแก้วแล้วก็กล้วยนะครับผม แต่เราจะให้มันแก้วน้องก่อนครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับผม ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญครับผม
อ่า เราก็จะดูน้องป๋อมแปมกินไปเรื่อยๆนะคะ บำรุงร่างกายนะคะ
นี่ดูขาหลัง ดูดูขาหลัง
โอ้โห
อะไรจะสบายขนาดนั้น
ดูท่ายืนกินนะคะ สบายใจแล้วนะคะทุกคนค่ะ อารมณ์ดีนะคะ โอ้โห ดูนะคะท่ายืน <laughs> ชิลมากๆเลยค่ะ
มีความสุขครับผม มีความสุข
เขาจะกินไม่เร็วเหมือนพี่ใบเฟิร์นนะคะ น้องป๋อมแปม โอ้โห กินมันแก้วหมดแล้วนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการ กินกล้วยนะคะ กินกล้วยนะคะ นี่นะคะ
ตัดให้น้องให้กินง่าย
แล้วก็จะสับครึ่งนะคะ ให้น้องจับกินง่ายๆนะคะ
โอเคครับผม Let's go ไปกันเลยครับ
Let's go ของโปรดน้องนะคะ โอ้โห ฟังเสียงกินนะคะทุกคนคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เสียงกินของน้องนะคะ อื้อหือ ฟังเสียงเคี้ยวนะคะ อร่อยอร่อยมากค่ะ โอ้โห มีความสุขกระพือหูใหญ่เลยนะคะ กล้วยนี่คือของโปรดน้องปอมแปมเลยนะคะ ดูท่ายืนนะคะทุกคนคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะ ท่ายืนของน้อง ชิลมากเลยนะคะ ดูนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เวลาเขาอารมณ์ดีนะคะ เขาจะยืนท่านี้เลยนะคะ เวลาได้กินของชอบ ค่ะ ขอฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องป๋อมแปมนะคะ แล้วก็พี่พังใบเฟิร์นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ